สวัสดีครับวันนี้ผมออฟนะครับผมพอดีช่วงนี้มันมีเครื่องมือสองเข้ามาเยอะมากๆนะเดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับผมว่าตอนนี้มันมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวให้ น้องพีช่วยแนะนำหน่อยว่าตอนนี้ iPhone เนี่ยมีมีตัวไหนเด็ดๆบ้างของเรา
ก็จะมี สิบห้า Pro กับ สิบห้า Pro Max ครับ
เออไหนไหนไหน
นี่เลยครับสองตัวนี้เลย
ตัวนี้ใช่ปะ นี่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 ครับมาดูใกล้ๆนะครับสิบห้า Pro ตัวนี้ใหม่ๆเลยนะประกันศูนย์ยังเหลือเยอะนะครับผมแล้วก็รู้สึกเราจะมีสิบห้า Pro Max สีฟ้าใช่ไหมครับ
ตัวนี้เลยครับ
เออโอเคนี่ตัวนี้นะครับ ประกัน บานๆเลยนะถึงปีหน้ายังไงเข้ามาดูได้นะครับนอกจากพวก iPhone แล้วนะมันก็ยังมี iPad นะครับหลายรุ่นโอ้โหตัวนี้นานๆเข้ามาทีนะใช่ไหม
ใช่ครับ iPad Pro
iPad Pro iPad Pro ตัวนี้เป็น Pro เอ็ม วัน นะครับมีทั้งหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วแล้วก็
สองจุดเก้าครับ
สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มาง่ายๆนะครับเพื่อนๆอันนี้นานๆก็จะมาทีแล้วก็นี่มีเอ่อ iPad Air ห้า ใช่ไหมฮะตัวนี้
Air สี่ครับ
Air สี่อ่า Air สี่ก็เพิ่งมีเข้ามานะไม่ได้มีนานมากๆแล้วนะครับผมโอเคแล้วนอกจากสิบสี่ซีรีส์ก็มีพวกสิบสามซีรีส์สิบสองซีรีส์นะผมเรียกได้ว่าตอนนี้ถ้าเป็น iPhone เนี่ยตอนนี้สต็อกเข้ามาเต็มระบบอีกรอบหนึ่งแล้วนะแล้วก็นี่ข้างๆกันเนี่ยเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยก็เป็น เอ่อ ซี โฟร์ ห้า Thom Browne Edition นะผมตัวนี้มันก็จะได้อุปกรณ์ครบเลยเนาะ
ครบเลย
มีทั้งเครื่อง
แล้วก็
ก็มีนาฬิกา
Galaxy Watch หก
มีหูฟังไหมตัวนี้
ไม่มี
อ่าตัวนี้จะไม่มีไอตัว Galaxy Buds นะครับผมจะมีตัวเครื่องนะครับผมแล้วก็มีนาฬิกา Galaxy Watch หก ที่มีเป็นเป็นสายลายของ Thom Browne ด้วยนะ แล้วก็มีเคสด้วยไหม
มีเคสด้วย
อ่ามีเคสให้ด้วยนะครับอันนี้ก็ยังเหลือประกันศูนย์เหลืออีกเยอะเลยนะครับยังเหลือประกันศูนย์อยู่นะยังไงก็นี่มาติดต่อ สอบถามกับน้องพีได้นะครับผมยินดีให้บริการให้คำแนะนำนะสำหรับ iPhone มือสองโอเค ขยับไปอีกนิดนึงนะครับก็มาดูฝั่งพวก Android กันบ้างนะ ที่มีเยอะเราจะมีตัวไหนเยอะบ้างครับ
ช่วงนี้ก็ถ้าเข้าใหม่ๆเลยนะพี่
นี่ ครับ
ถ้าเข้าใหม่ๆ เอ ยี่สิบสี่ Ultra ครับพี่ใหม่ๆมาเลย
เออยี่สิบสี่ว่ารู้สึกจะมีสองสามตัวเลยมั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ช่วงพวกซีรีส์ เอ ยี่สิบสาม Ultra ยี่สิบสอง Ultra ก็ยังมีอยู่ครับผมนะครับ
เรียกได้ว่ามีหมดนะตอนนี้มีทั้งยี่สิบสอง
มีหมด
Ultra ยี่สิบสาม Ultra ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยยี่สิบสี่ Ultra เนี่ย นานๆมาทีนะแล้วก็มาเร็วไปเร็วยังไงก็ต้องรีบนิดนึงนะ
ใช่ช่วงนี้เครื่องสวยๆ มีประกันยาวๆเลย
แล้วก็แบบเครื่องแบบสภาพกริบๆเลยแล้วก็ประกันเหลือเยอะ
ใช่ครับ
เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับพี่
ส่วนอื่นๆล่ะเรามีอะไรบ้าง
ส่วนอื่นๆก็จะมีพวกโฟใช่ครับ
เอ้ยซัมซุงก็ยังมี
พวกโฟพิกเซลยังมีครับผม
อ่า
พวก Google Pixel ยังมีเหลืออยู่
มีมี โฟสามโฟสี่
โฟสามโฟสี่
โฟสามโฟสี่มีมี Flip สี่
แล้วก็โฟห้าที่เป็นฟอร์มบาวนั่นนะครับ
Flip สี่มี
ยี่สี่มีครับ
อ่าแล้วก็ Pixel
Pixel Pixel
ใช่มีหกปะหกหก
มีหก Pro หก Pro Pixel เจ็ดประมาณนี้
Pro หก Pro Pixel เจ็ดมีนะครับ
นี่ครับผม
อันนี้ Galaxy Watch ไม่ใช่
ยังเหลืออยู่
Galaxy Watch
Pixel Watch
Pixel Watch อ่า
ที่เป็นตัวแรกเป็น แอล ที อี ด้วย ครับ
Pixel Watch ก็มี
ราคาพิเศษเลยตัวนี้
ใช่อันนี้เป็นหูฟัง
สวยๆ
อ่า
Galaxy Buds
Galaxy Buds
Buds สอง
อ่าโอเค เผื่อใครแบบไม่ชอบใช้ AirPods ก็มาดู Galaxy Buds สองกันได้นะครับ นี่
ถูกๆเลย
ส่วนมาก Android ก็จะเป็น
Samsung
Samsung เนาะ
Samsung เป็นหลักๆเลยช่วงนี้
ใช่ Samsung ยี่สิบสอง Ultra
ยี่สิบสาม Ultra ยี่สิบสี่ Ultra
ยี่สิบสาม Ultra ยี่สิบสี่ Ultra อันนี้จะมีเยอะนะครับ พวก Samsung Galaxy ทั้งหลายนะ
ใช่ครับ
ยังไงเพื่อนๆหารุ่นไหนอยู่นะครับผมอยากได้มือสองแบบว่าคุณภาพดีๆ แล้วก็แบบปลอดภัยแล้วก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ AOB Mobile นะครับชั้น สี่ MBKcenter นะครับผมอยากได้รูปจริงของเครื่องไหนรุ่นไหนก็สอบถามมาครับแชทมาขอรูปเครื่องจริงได้นะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินบริการถ่ายรูปก็ส่งไปให้ลูกค้าพิจารณานะครับผมถ้าใครอยากได้เครื่องด่วนก็เรียก Messenger หรือว่าให้เราจะส่งให้ได้นะครับผมยังไงฝากด้วยนะครับผม เครื่องมือสองคุณภาพจาก AOB Mobile ชั้น สี่ MBKcenter ครับฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ